ตบปากตัวเองค่ะมึงบอกกูเป็นคนบอกว่าของมึงไม่สวย ถ้ามันสวยแล้วมันต้องมีของกูมันถึงสวยค่ะอีควายถ้ามันจะต้องสวยมันต้องเป็นแบบนี้อยากจะพูดแบบอีดอก
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
สวัสดีครับผม กลับมาแล้วครับ และนี่คือรายการบอร์ดเกมไนท์ วันนี้เป็นหน้าจอเป็นช่องๆ แบบนี้ก็เป็นบอร์ดเกมไนท์ Play from Home นะฮะ เล่นเกมจากที่บ้านกัน วันนี้ผู้เล่นอยู่กับเราเยอะแยะมากมาย มีพี่ตรงนะ มีน้องเบนจี้ มีลิงลิงนะ มีไอซ์นะ มีพี่เป้ย มีพี่คังโป้ย แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอยู่กับเราด้วยครับ ต้อนรับน้องปายน้องใบบัวจาก FEVER
สวัสดีค่ะ
ก่อนเริ่มเดี๋ยวถามสารทุกข์สุขดิบนิดนึงนะฮะปายกับใบบัวตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็นอนค่ะ แล้วก็เล่นเกมค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ
หนูก็เพิ่งส่ง final ไปเมื่อวานก็เลยว่างแล้ว
ยินดีด้วยฮะใบบัวเป็นไทยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เย้
เย้
อ่ะโอเค ในวันนี้ก็จะเป็นการพักผ่อนของน้องๆ โดยตรงเลยทีเดียว เพราะเราจะมาเล่นเกมกันและเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับ มีชื่อเกมว่าสายลับจับดินสอสี
แพม
แพมแพม
วิธีการก็คือคุณผู้ชมตอนนี้ที่ดูอยู่อาจจะงงๆว่าเอ๊ะต่างคนต่างอยู่บ้านแล้วมันจะวาดภาพกันได้อย่างไร เรียกกระดานขึ้นมา 1 2 3ปึ๊บ ทีนี้นะครับผมเราจะให้ทุกคนเนี่ยทำการวาดภาพโดยผมเนี่ยจะเป็นคนส่งคำใบ้ให้กับทุกคน ยกเว้นหนึ่งคนเขาจะไม่ได้คำตอบเขาจะเป็นสายลับก็คือไม่รู้เลยว่าเรากำลังวาดอะไรอยู่ จากนั้นทุกคนจะมีสิทธิ์ในการวาดบนกระดานกระดานนี้คนละ 1 เส้นเท่านั้นเส้นจะยาวเท่าไหร่ก็ได้หมุนคดเคี้ยวลดเลี้ยวยังไงก็ได้แล้วแต่วาดได้แค่หนึ่งเส้น ยกมือออกจากปากกาปุ๊บก็คือจบกันวาดจนครบทั้ง 8 คนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน หาคนที่เป็น spy ให้เจอครับ ถ้าหาเจอ spy ยังมีสิทธิ์พลิกเกมด้วยการทายว่าภาพนี้คือภาพอะไร ถ้า spy ทายถูกพลิกกลับมาชนะ แต่ถ้าเกิดทายผิดคนทั่วไปชนะเหมือนเดิม และถ้าตอนโหวตหา spy ไม่เจอ spy ชนะทันทีไม่ต้องถ่ายภาพ
โอเคค่ะ
โอเค
อยากเล่นแล้ว
ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตส่งคำใบ้ให้กับทุกคนก่อน ก่อนหน้านี้มีการซ้อมโดยไม่อัดกล้องกันตาที่แล้วเนี่ยจบที่พี่ตรงขออนุญาตให้พี่ตรงเริ่มก่อน
ได้จ้า ไปเรียนไปตั้งจ้า
พี่ตรงจะเป็นเส้นสีเหลืองแบบเส้นบางนะครับ วาดได้หนึ่งเส้นครับ ตอนนี้ทุกคนได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ พี่ตรงวาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปที่พี่เป้ยครับ พี่เป้ยจะเป็นเส้นสีฟ้าครับ เชิญครับพี่เป้ยครับ
มันจะปิด
ตรง ยากไปมึง
มันก็ไม่ยากนะเว้ยถ้าคน get อ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้มาเป็นดุ้นเลย
เองรู้จริงถือว่ารู้จริง
คุณผู้ชมเรารู้กันแค่นี้นะฮะเห็นภาพพี่เปิ้ลแล้วผมคิดดีไม่ได้จริง
ต้องมาทับของกูด้วยอ่ะ
สองคนนี้รอด
แม่
สองคนนี้รอดบอกเลย
ไปที่น้องปายต่อครับ
นะพี่
แล้วน้องปายต้องวาดต่อจากอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย
ไปแล้วค่ะ
โอเคน้องปายวาดเสร็จแล้วนะครับต่อไปลิงลิง
เอ๊ะ
หนึ่งเส้น
น่าสนใจนะปายน่าสนใจนะถือว่าทำได้ดี
โอเค
ต่อไปใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เบนจี้ครับ
รอดแล้วหนึ่งรอดแล้วหนึ่ง
จริงๆนะคุณผู้ชมผมคิดดีไม่ได้เลยแต่ภาพนี้
เส้นอะไรหยิกๆงง
เบนจี้ครับหนึ่งเส้น
คืออะไรอ่ะ
ตอนแรกอ่ะไม่คิดแต่พอดีโอพูดแล้วก็คิดเลย
กำลังวาดครับ
ของเบนจี้จะเป็นเส้นสีดำนะฮะลิงลิงเป็นเส้นสีชมพูนะครับพอเราใช้
เสือลาย
โอเคต้องปล่อยแล้วครับ
อะไรเนี่ย
มันวาดไม่ได้วาดในโทรศัพท์ไม่ได้นิ้วมันใหญ่เกิน
อะไรอ่ะ
ไปต่อ
ใบบัวครับหนึ่งเส้นครับตอนนี้ต้องบอกว่าใบบัวตั้งใจดูมากนะฮะวิเคราะห์
ถูกอะไรตั้งใจวาดอยู่ค่ะ
อ๋อตั้งใจวาดอยู่โอเคขอโทษ
ฉันกั้นหายใจอ่ะ
อะไรอ๋อ
น่าสนใจอันนี้ฉันมองออกอันนี้ฉันมองออกฉันมองออกเลย
โอเค
กูมองแวบแรกเป็นผี
เดี๋ยวผมเปิดโอกาสให้คุยกันตอนนี้คุณภาวลินครับวาดก่อนครับผม
ไม่ได้ช่วยนะไอ้
มึงไม่ได้อ่ะ
ไม่ค่อยช่วยนะตาผม
พี่คังติดงานครับของพี่คังเป็นสีเหลืองแต่เส้นหนานะครับวาดเลยฮะ
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค
มันดูไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ถ้ามองดีมันจะใช่
โอเคผมเปิดโอกาสให้ทุกคนพูดคุยกันดีกว่าว่าคิดว่าใครเป็น spy
เบนจี้เบนจี้เท่านั้น
ไม่ใช่ผมไม่น้องปายก็พี่ไอซ์แต่ไม่ใช่ผม
ไม่ปายก็อาย
ตอนนี้
น้องปาย
ไม่พี่ไอซ์ก็น้องปายแหละ
มึงพูดออกมาซิว่ามึงวาดอะไรพูดออกมา
ของที่ต่อจากของพี่แหละมันต้องมีสิ่งของผมต่อจากมันนิดนึง
หนึ่งนะ
ไอพวกวาดสี่เหลี่ยมสองคนเนี่ยมันแปลก
ๆไม่แล้วมันมีคนหนึ่งนะที่มันไม่เป็น spy ไงมันวาดสี่เหลี่ยมสองคนและอีกคนนึงมึงวาดอะไรไง
สีแดงก็คืออีไอไง
แต่คือเราแอบเข้าใจปายนิดนึงนะว่า
พี่ปายอาจจะวาดอิงมาจากพี่ตรงไง
ใช่ใช่ปายวาดต่อ
ก็ถ้าปายเป็น spy ก็คือบงเรียบร้อย
มึงอะไอ้ไอ้
ผมว่าพี่ไอ้ผมว่าพี่ไอ้
กูให้โอกาสมึงแล้ว
มึงลองมึงลอง
หมดเวลาเถียงกันแล้วครับผมเข้าไปที่หน้าแชทครับพิมพ์ชื่อคนที่คุณคิดว่าเขาน่าจะเป็น spy ครับพร้อมนะครับทุกคนครับผมรับ1 2 3แล้วกด send นะครับ1 2 3โหวตครับ
ปากเขาให้โอ้โห
โอ้โหคือทุกคนยกเว้นไอซ์โหวตไอซ์นะครับผม
ไอซ์เป็นกูจะโหวตตัวเองให้มันครบๆไปเลย
ทุกคนยกเว้นไอซ์โหวตไอซ์ส่วนไอซ์โหวตเบนจี้ไปดังนั้นคุณภาวลินครับคุณคือสายลับใช่หรือไม่ครับ
ใช่แล้วฉันเองแหละ
โอเค
ก็ต้องเป็นกูแล้วป้ามึงพูดกูวาดอะไรกันอะกูดูไม่ออก แต่ตอนแรกอะก็พอจะเดาๆว่าอาจจะเป็นอันนี้ป่าวะแต่พอเจอของใบบัวก็คือกูตายเลยว่า
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรได้บ้างจากภาพทั้งหมดที่วาดมาตรงนี้
ความคิดแบบแรกอาจจะถูกก็ได้ค่ะพี่
ความคิดแบบแรกของนี่คืออะไรรู้ป่ะผ้าอนามัย
เกือบถูกไอ้เกือบถูกถือว่ามาถูกทาง
อ้าวไม่รู้ละแต่ต้องตอบละภาพนี้คืออะไร
ที่ผ้าอนามัยเขาเรียกอะไรวะอีกอันนึงอ่ะ
โปเต้เหรอ
ใช่อ่ะที่มันเป็นแบบไอ้ที่มันเป็นแบบสอดเขาเรียกอะไรวะ
ผ้าในแบบสอดผ้าในแบบสอด
อย่างนั้น
นี่คือคำตอบของคุณนะผ้าอนามัยแบบสอดเป็นคำตอบที่
ถูกไปเลยกูให้
ชอบการเฉลยนำพิธีกรด้วยผิดครับไม่ใช่ครับ
มันคืออะไรอ่ะ
คำตอบนะฮะคือโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลเหรอ
เรียกกันทีละเส้นเลยเอาสีเหลืองบางๆก่อนพี่ตรงวาดอะไรมาฮะ
วาดตึก
ตึกแล้ว
อันนี้เข้าใจได้
เป้ยคืออะไร
ยา
เมดิซีน
แคปซูล
แล้วมึงไปวาดซ้อนกันแบบนั้นทำไม
เอาหลอกอะ
ไปวาด
พี่ปาย
คือตอนแรกพี่บอกว่าพี่วาดต่อใช่ไหมหนูไม่ได้วาดประตู
อ๋อเหรอ
เอ้า
หนูวาดเหมือน
คืออะไรคืออะไรอะ
ฉลากยา
โอ้โห
วาดฉลากยาหลิงหลิงวาดอะไรมาฮะอธิบายเส้น
ว่า stethoscope
หูฟังหม
อ๋อไอที่มันนี่ป่ะหูฟังหลิงเอาจริงป่ะกูดูของมึงอะหลิงกูนึกว่าไอเนี่ยหมดลูก
ก็หนูพยายามวาดให้มันแบบกำกวมไงไม่งั้น
เบนจี้เดี๋ยวกูสงสัยของมึงอยู่
คืออะไรอะ
ตรงหัว
เป็น
ตรงหัวไงที่เอาไว้แตะตามตัว
เสียบหูอีกทีอ่ะใบบัววาดอะไรลูก
หนูวาดผีในโรงพยาบาล
มันเป็นผีไหมก็เป็นแบบนางพยาบาลก็ได้นะ
แล้วก็พี่คังครับพี่คังวาดอะไร
ของมึงอะไรคัง
วาดเข็มฉีดยาครับจิ้มก้นครับ
ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือโรงพยาบาล spy หาไม่เจอชาวบ้านชนะครับ
เย้
นี่หมายว่าอะไรผ้าทำไมแบบสอด
อ่ะลองอีกสักภาพแล้วกันก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งคำใบ้ให้ทุกคนก่อนนะครับ
ผมเองนั้นก็ไม่รู้จะใบ้ยังไงเหมือนกัน
ไปได้หลายทางอยู่นะอันเนี้ย
ให้เกียรติคนที่เป็น spy ตาที่แล้วได้วาดนะครับและเดี๋ยวขออนุญาตสวนทางกลับขึ้นไปด้านบนก็
ซึ่งไอ้ก็เป็น spy เหมือนเดิมครับตอนนี้ ระบบ random
กับกูไปหน่อยนะ
มึงแต่ถ้าเกิดไอได้เป็น spy นี่โชคดีนะการวาดคนแรกคือแบบมึงจะเป็นอะไรก็ได้
อ่ะพาวลินครับผมหนึ่งเส้นครับ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มันใช่เลย
ใช่เลย
มันใช่เลย
ใบบัวครับคนต่อไปหนึ่งเส้นครับมาเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวตาหน้าผมให้พี่คัง
ใบบัวโอเคได้ใบบัว
เก็ตว่า
อ่ะเป็นจี้ไป
โอเคอ่ะ
เป็นจี้แย่ของกู
ต่อไปอ่ะสวนกลับขึ้นมาเป็นหลิงหลิงครับ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราฉีก อ่ะ
อีหยังวะ
คิด
ผมเข้าใจพี่หลินผมเข้าใจพี่หลินอยู่
เออน้องปายเศร้าหน่อยนะลูก
เฮ้ยเฮ้ย
น้องปายบอกไปไม่ถูกเลยจ้ะ
เงียบ
ทุกคนลุ้นทุกคนลุ้น
อะไร
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
พี่เป้ไปจัดไปแจ่มๆครับ
กูจะบอกเลยว่าของอีตี้อ่ะไม่สวยถ้ามันจะต้องสวยมันต้องเป็นแบบนี้จบ
ดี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 อ่ะพี่เป้ยเสร็จแล้วกลับขึ้นมาเป็นพี่ตรงครับ
มันจะขาดอะไรแบบนี้ไปไม่ได้
มันเหลืออีกอันนึงใส่เข้าไป
ไหนอ่ะ
อ๋อ
อยู่ข้างบนเบนจี้อีกทีหนึ่งจบที่คลังเก็บงานครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกดเลย
เสียไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับเสียแล้วครับเสียแล้วครับไม่ได้แล้วครับผม
หลิงหลิงหลิง
ต้องหา
จำซีรีส์ที่เราดูด้วยกันได้ปะ
จำได้
เฮ้ยคุณเอาเรื่องในครอบ
นึกออกปะ
คุณเอาเรื่องในครอบครัวมาไอ้นี่กันเองได้ไงล่ะ
ผ่านไหมผ่านไหม
ฉันมองอ่ะฉันนึกไม่ออกเว้ยแต่คือพอเธอบอกถึงซีรีส์ฉันก็เลยอ๋ออันนั้นหรือเปล่าก
ลับมาที่น้องปายก่อนกูสงสัยมากกูมองไม่ออกเลย
กูมองออกนะของปายอ่ะ
มันไปทางไหนวะเนี่ย
ผมว่าพี่เป้ย
พี่เป้ยถูกแล้วพี่เป้ยถูกแล้ว
พี่เป้ยถูกแล้ว
ที่ตบปากตัวเองค่ะบอกกูเป็นคนบอกของมึงไม่สวยถ้ามันเป็นแล้วมันต้องมีของกูมันถึงสวยค่ะอีควาย
มันถึงสมบูรณ์แบบ
อยากจะพูดแบบอีดอก
ใครต้องพูดอะไรหน่อยละตอนเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าเราเข้าใจไปถูกไหมแต่คือเราว่าเราเข้าใจ
พี่
เข้าใจว่าอะไรวะหลิง
หน่อยแล้ว
หนูจะพูดอะไรอ่ะพี่ก็เดี๋ยวรู้
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องปายกูหมดน้องปาย
ก่อนเขาฟังฉันก่อนคือฉันเข้าใจของปาย
ใช่ใช่ผมก็เข้าใจของปายเหมือนกัน
กูว่าน้องปายว่ะสำหรับกูนะ
ฉันว่าไอ้จ้า
อีเหี้ย
มึงไม่รู้จักจริงเหรอวะเป้ย
ผมต้องการคำตอบนะครับคิดว่าใครคือ spy พิมพ์โหวตมาครับ
อีครั้งค่ะ
กดส่ง to everyone นะครับ
ไม่ใช่จ้ะ
ทุกคนโหวตตรง
ใช่ผมก็คิดว่าโหวตพี่ตรง
พี่ตรงเหมือนกัน
ตรงกูว่าตรง
ตรงพี่ตรง
กูไม่ได้มันเสียป้า
ไม่ให้บิวแล้วครับไม่บิวแล้วครับพอครับพอครับ
ไป
กูว่าปาย
เอ้าพี่
พูดไปเรื่อยไอ้เป้ยตอนเนี้ยมึงอ่ะ
กูว่าน้องปาย
ทำไมอยู่ดีถึงเป็นหนูอะพี่
แล้วพอแล้วพอแล้วไม่พูดแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
นับนะ
โหวตได้ที่ดิ
1 2 3เซนครับโอ้เสียงแตกนะปลาย5พี่ตรง3ครับแปลว่าปลายโดนโหวตสูงสุดฮะปลายครับเป็น spy ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ
ปลายเป็น spy ครับ
บอกแล้วแหมไอ้
ปลายก็เป็น spy
กูหน่อยดิ
น้องปายต้องทายก่อนว่าภาพนี้คือภาพอะไรถ้าทายถูกคลิกกลับมาชนะแทน
ที่ปักเหรออ๋อเชฟเหรอ
ปายเก่งนะปายเก่งนะตอบว่า
ทายไปเถอะน้องปายเมื่อกี้ผ้าอนามัยแบบกอดก็ทายมาแล้ว
ลองทายดู
เครปค่ะ
ตอบว่าเครปนะฮะ เครปเป็นคำตอบที่ผิดครับยังไม่ใช่ฮะ
ใกล้แล้วพี่ปาย
ให้น้องปายตอบเล่นๆอีกทีนึงอ่ะ
ขนมโตเกียวอ่ะพี่
คำตอบคือโตเกียวครับ
ใช่
โตเกียว
เกียว
โตเกียวโตเกียว
อ่ะเคลียร์ทีละเส้นก่อน เอาจากสามเหลี่ยมสีแดงก่อนเนี่ยคุณภาวลินคุณวาดอะไรออกมาฮะ
โตเกียวทาวเวอร์ไงมึง
โตเกียวทาวเวอร์
เอาว่ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมไม่ใช่หรอ
สามเหลี่ยม
มันก็คล้ายๆป้ามัน
มันเหมือนหอไอเฟล
อ่ะใบบัววาดอะไรออกมาฮะ
สิ่งที่มันแบบตักตัก
โตเกียวทาวเวอร์
ทำ
เกียง
เกียง
ใช่
ขนมโตเกียว
เกียงเกรียง
ของเบนจี้ไม่ต้องถามแล้วไม่ได้วาดอะไรออกมา
แป้งโตเกียว
ลิงวาดอะไรออกมาครับผม
ธงชาติญี่ปุ่น
ของพี่เป้ยกับของพี่ตรงนี่ไม่ต้องถามแล้ววาดอะไรมาของพี่คังเนี่ยนี่ผมคาใจพี่วาดอะไรมา
คืออะไรอ่ะ
มันคือลาคาซาเดอปาเปลครับมันคือชื่อซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ตัวเอกชื่อโตเกียวครับ
แล้วกูต้องเคยดูปะ
แล้วกูรู้ไหม
ไม่เป็นไรคือรู้คือไอหลิงรู้คนเดียวพอเพราะหลิงก็จะช่วยปกป้องกูไงต้องปั่นต้องไม่ให้คนอื่นรู้ไงจะได้หลอก spy อีกดอกนึง
สรุปแล้วนะครับข้อเมื่อสักครู่นี้คนดีชนะครับผม
เย้
โอเคยาก
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพี่ปายละ
ให้เริ่มที่พี่คังโป้ยแล้วกันเพราะว่าพี่คังเนี่ยเป็นขาบ๊วยมา2รอบแล้ว
โอเคจัดไป
มาแล้วด้วย
โอ้โหพี่อะไรของ
โอเคพี่คังวาดแล้วพี่ตรงครับเชิญครับ
โอ้โหคังวาดไม่เหลือที่ให้กูเลย
แล้วคนอื่นจะวาดอะไรต่อ
คือหนูกำลังค้นหาใน Google ว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ได้ได้ตรงได้
ของพี่ตรงขึ้นอยู่พี่เป้ยครับ
อุ้ยมา
น่าสนใจ
อะไร
สนใจ
ได้นะ
ให้
ให้อะไรวะ
ให้อะไรวะ
ให้ปายวาดต่อได้แล้วครับเชิญเลยครับผม
เฮ้ยได้อยู่
น่าสนใจน่าสนใจ
มันก็มีอะไรอยู่นะแบบเนี้ย
กูเป็น spy กูตึ้มมากเลยตอนนี้
กูเป็นคนหา spy เรียงรูปเลย
โอเค
น่าสนใจ
ลิงเสร็จเบนจี้ครับมาละโอเค
ไอ้แก๊งขวามือเนี่ย
ใบบัวครับไปต่อครับผม
หนูโอเคหนูจะพยายามไม่ช่วย spy อยู่ค่ะได้ไหม
ได้ได้ให้
อะไรอ่ะ
มาฉีกมาฉีก
ได้อยู่
ว่าน้องเขาวาดรูปดีที่สุดแล้วเนี่ย
รู้แล้ว
ภาวลินปิดจ็อบนะฮะโอ้โห
โอเค
พูดคุยกันเลยครับผมคิดว่าภาพนี้ใครเป็น spy ครับ
ตอนนี้นะเป้ยเบนจี้ปาย3คน
จริง
เป้ยคนอยู่
เฮ้ยหนูว่าพี่ปายยังไม่
คิดดีๆมึงดูของกู
ยังไม่เป็นพี่ปายยังไม่เป็น
ไม่ปกติพี่เป้ยจะแบบจะวาดได้ชัดกว่านี้นึกออกปะ
มือมันชัดมากของกูอ่ะ
เอาจริงๆของใบบัวก็น่าสงสัยปะ
มึงสงสัยน้องปายดีกว่า
น้องปายวาดแบบยึกยือเหมือนรอบที่แล้วเลยแบบ
ไม่คือพี่ปายวาดแบบเหมือนมากพี่หนูว่ามันเหมือนนะ
ของกูชัดมากแต่กูอะคนละไทยกับของใบบัวเลยกูพูดเลย
อ่ะโหวตโหวต
โหวต
โหวตกันเถอะครับ
โหวต
รอบนี้ให้อยากให้ spy ชนะบ้าง
คิดว่าใครคือ spy ครับผมแล้วนับแล้วนะ1 2 3โหวตครับเบนจี้คุณโดนโหวตสูงสุดครับ
ตายเลย
ดังนั้นคุณบอกเข้าไป
ว่าอะไรก่อน
คุณคือ spy ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
นั่นแน่
ว่าอะไรอ่ะพี่เป้ยว่าอะไรอ่ะ
ข่าวดีคือคุณหา spy เจอแต่ข่าวดีอีกอย่างที่ผมต้องแจ้งคุณเบนจี้ก็คือเมื่อสักครู่คุณไม่ใช่ spy คนเดียวครับ
อ้าว อีเป้ยเหรอ
เป้ย
คุณมี spy คนเหรอ
บอกว่ากูวาดชัดมาก
เอาอย่างนี้ผมบอกอย่างนี้นะตอนนี้สิทธิ์ในการทายภาพอยู่ที่เบนจี้นะถ้าเบนจี้ทายถูก spy ก็คือเบนจี้และใครอีกสักคนหนึ่งจะถูกไปด้วยกันและชนะไปด้วยกัน
แต่ถ้าทายผิดอ่ะ
ถ้าทายผิด spy จะแพ้ครับคนดีที่เหลือจะชนะไป
งั้น spy อีกคนนึงก็เฉลยตัวแล้วมาช่วยกันคิด
ก็เฉลย
น้องปายน้องปาย
ไม่ใช่หนูพี่
ไม่ใช่
งั้นก็ไอ้เป้ยนั่นแหละ
กูเป็น spy
เท่านั้นแหละ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูขอกูวิเคราะห์ก่อนตอนนี้มีดอกไม้มีมีดมีไม้บรรทัดมีดินสอแล้วก็มีอะไร something ฉันว่ามันน่าจะเป็นแบบเป็นพาน
อะไรนะ
อะไรเกี่ยวกับการไหว้ครูหรือเปล่า
น่าสนใจ
มันคืออะไรวะนึกไม่ออกเลยเนี่ย
สิทธิ์ในการตอบผมให้เบนจี้นะเพราะเบนจี้เป็นคนโดนเจอนะเบนจี้คุณต้องตอบและภาพนี้คือภาพอะไรครับ
กระทง
ผมว่ากระทงตอบกระทง
มึงฉีกเลยเหรอ
เบนจี้คุณตอบกระทงโดยเชื่อกระเทยนะโอเค และกระทงเป็นคำตอบที่ผิดครับวันนี้ spy จะไม่ชนะสักคนเลยเหรอเนี่ยเฉลยหน่อยพวกเราคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรครับ
มะเขือ
ยาว
เราไม้บรรทัดคืออะไรอ่ะ
ก็ยาวไง
มันคือ
อ๋อแบบ
แล้วดอกไม้คืออะไรเนี่ยดอกไม้มันอะไรวะ
ดอกมะเขือดอกมะเขือ
ของ
ขอกลับไปที่น้องปาย
น้องปายแบบผัดแล้ว
อ๋อผัดแล้วใส่จาน
ให้พี่หนูจะวาดแบบเหมือนที่ใส่ก็เวลาเก็บมะเขือมันต้องใส่แบบ
ตะกร้า
ตะกร้าใส่มะเขือ
โอ้ยลูก
นี่ก็นึกว่าวาดมะเขือม่วง
ข้อนี้คนดีชนะครับผม
เย้
เย้
ตอนนี้ผมส่งคำใบ้ให้ทุกคนแล้วนะครับให้เริ่มจากเบนจี้ก่อนเพราะว่าโดนเจอรอบที่แล้วนะครับ
อ๋อ
น่าสนใจอีตรงเงียบน้ำไม่เห็นพูดเยอะเลย
พอได้
วะ
เฮ้ยพี่จอหนูหลุดอ่ะ
อ้าวอ้าว
คือหนูพยายามแต่ว่าพอลากแล้วจอมันหลุดออกมา
แต่ฉันพอจะเดาได้ว่าน้องใบบัวจะวาดอะไร
อ่ะไปที่ภาวลินครับ
ฉันเหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วทำไมวาดเหมือนกันนะ
จะซ้ำทำไมไอ้มันไม่ได้ช่วยเด้อ
คิดสิคิดก่อนคิดก่อน
อ่ะไปต่อเลยครับผมพี่คังจัดไปจำ
มาแล้ว
เอ้ย
พี่ตรงครับเชิญครับอ่ะโผล่มาอีกหนึ่ง
ขอยตรงได้อยู่
พี่เป้ยว่าต่อเลยครับ
โยดามาอีกแล้ว
รอบนี้มันเงียบเนาะแปลก
แปลกเนาะ มันเล่นกันยังไงวะน้องร้อง
ไปที่น้องปายครับ
ได้ไหมมันได้ไหม
โอเค
น้องปายก๊อปตรง
ขึ้นละขึ้นละ
อะไรวะ
เป็นเส้นยาวๆฮะ
เป็นเส้นยึกเส้นยึก
น่าสนใจนะอันเนี้ย
น่าสนใจ
อ่ะครบแล้ว
น่าสนใจเหมือนเส้นสีเขียวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรอบนี้มันแบบข้าวตอนนี้นะกูเอาไอซ์ก่อนเลยเพราะเป็นจี้
อีนี่
แต่ว่าของน้องปายกับพี่ตรงเขาก็มาแบบทางเดียวกันเหมือนกันเลยนะ
แต่กูวาดก่อนนะอย่าลืม
ตรงไปก่อนเพราะตรงวาดก่อน
ไอ้ไอซ์น่าสงสัยจริงเพราะมันวาดทับเลยอะวาด
มันจะทำทำไมใช่ไหม
เป็นไปตอนแรกนะฮัลโหล
ลูกก็มีสิทธิ์เป็นใหม่นะ
แต่เส้นอีหลิงก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่เส้นที่
แม่มันได้แม่คิดดี
ๆอ่ะโหวตเลยดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วกด send นะครับพร้อมนะครับ1 2 3โหวตครับ มีโหวตไอซ์มา1 2 3 4 5 6เสียงเลย
ก็มัน เหมือนตอนแรก
แล้วแหละเอามันไปเผา
เอามันไปเผา
โหวตไอซ์มา6เสียงพาวลินคุณบอกเข้าไปคุณคือสายลับใช่หรือไม่
พวกมึงเนี่ยนะกูเองแหละ สุ่มยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมค่อยไปเฉลยว่าผมสุ่มยังไงแต่คุณลองตอบเลยสิภาพนี่คือภาพอะไรฮะ
ไม่รู้
อย่าว่าแต่คุณไม่รู้เลยผมเองก็ไม่รู้ครับเพราะว่าภาพนี้ไม่มีคำตอบฮะ
อ้าว
ฮะ
ยังไง
บอกหน่อยสิว่าใครเป็นสายลับบ้างฮะ
เป้ย
เป็น
หนู
ก็เป็น
ทุกคน
โดนหลอกหมดเลย กูว่ามันเล่นเงียบๆเนาะมันเล่นเงียบๆนะ
โอ้ว่า
โดนอีดีโอแกงหมดเลย
เยายใบบัวใช้มุกอ้อยอ้อยอ้อยเส้นหลุดเยายใบบัว
รู้ว่าจะคิดอยู่แล้วแบบ
ถ้ากูถ่ายนะกูถ่ายอะไรรู้ไหมหอยปีกนก
โอ้โหไทยใหญ่ซะด้วยไอ้เรื่องนี้ผมบอก
จะทายว่าขนมครกอะตอนแรก
ไม่รู้ก็เห็นเส้นโคโคคอยอีคางก็เลยตาม
วัดดวงมากเลยวัดเครื่องบินเสร็จปุ๊บอีคางบอกขออีตรงเข้าขายกว่า
ชอบว่ะ
ว่าแล้วทำไม
ชอบว่ะ
ตอนเบนจี้วาดวงกลมอ่ะนี่ก็คิดแล้วว่าถ้าเกิดว่ากูได้วาดคนแรกกูก็จะวาดวงกลมนี่แหละ safe สุดเบนจี้ก็วาดวงกลม
แต่จะโทษผมก็ไม่ได้นะเพราะมีคนสั่งผมมาอีกทีอ่ะตอนนี้ก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษด้วยนะน้องปายน้องใบบัวจาก Fever ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ฝากผลงานอีกทีหนึ่งว่าติดตามน้องๆได้ทางไหนบ้างนะครับ
ค่ะก็ตอนนี้ถึงแม้จะติดอยู่ที่บ้านไม่มีคอนเสิร์ตอะไรนะคะก็สามารถติดตาม Fever ได้ใน YouTube นะคะ Fever Thailand ค่ะซึ่งตอนนี้เพิ่งปล่อย MV ใหม่ด้วยค่ะเป็น MV Unit Sub อีก unit หนึ่งนะคะก็คือเป็น unit ของหนูกับพี่ปายค่ะชื่อเพลงว่า
NGMLD
<laughs> ก็เป็นเพลงแนวอินดี้อีกแนวหนึ่งนะคะ
ปล่อยไว้ก่อน
แล้วก็มีช่องทางใหม่ของ Fever ด้วยนะคะ ก็คือ TikTok นะคะ TikTok Fever Thailand ซึ่งอย่าลืมไปร่วมกันเต้นเพลง Never Gonna Let Me Down แล้วก็เพลง Stop ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีเจ้าแม่ TikTok อยู่ในนี้อีกหนึ่งคนด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตาม TikTok ทางช่อง Topper ด้วยนะคะ TOTTEII นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนอ๋อแล้วมีแฟนเพจเป้ยไปเรื่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ ช่อง TVmunk Official ด้วยค่ะ ถ้าอยากจะรู้จักเป้ยมากกว่านี้นะคะ
ขายดีขายดีนะครับผมติดตามพี่เป้ยได้นะครับด้วยการไปกด follow ใน TikTok นะครับผมนะฮะขอบคุณอีกหนึ่งครั้งด้วยครับเชิญวันนี้ครับน้องปายน้องใบบัวครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะฮะโอกาสหน้าครับกับรายการ
บอร์ดเกม
ไนท์เพราะ
เพราะใครใครก็เล่น
บอร์ดเก
ม
เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ